สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่หัวหมากนะครับ นี่จุดตัด จุดตัดนะครับที่จะออกจากหัวหมากมา ตอนนี้ไม้กั้นลงแล้วครับ ลงฝั่งหนึ่งนะ อีกฝั่งหนึ่งยังไม่ลงนะ ดูไม้กั้นนะครับ ยึกยึกยักยักอยู่นะฮะ จะลง จะลง ลงแล้วครับ ลงได้แล้ว ลงได้แล้ว อึ๊บนะฮะ ลงแล้ว ได้รถขบวนโดยสารนะครับ จะผ่านจุดนี้ นี่ครับ ไม้กั้นลงแล้ว เครื่องทำงานครับ เสียงดังอื้ออึง ตรึงตึงตึง ลง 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 วาร์ปนะครับ นู่นครับ หัวหมาก รถไฟมาจอดเทียบแล้วนะครับ เดี๋ยวรอผู้โดยสารขึ้นขบวนรถหมดก็ออกทันที ไม้กั้นนั้นลงรอเลยครับ เสียงสัญญาณหยุดนะฮะ ไม้กั้นกั้นไว้แล้ว รถเคลื่อนตัวออกมาแล้วนะครับ อัลสตอม 4213 ครับ โอ้โห บายบายครับ บายบาย นี่มีโบกมือให้ด้วย กรุงเทพฉะเชิงเทรา บนรถก็มีทั้งนั่งชมวิวแล้วก็นั่งหลับนะครับ ไม้กั้นขึ้นแล้วครับ รถพร้อมบึง โอ้โห ออกตัวแล้วครับ หนึ่ง ไป เออ มอไซค์ยังแรงนะครับ ท่านผู้ชมอยู่ว่าอะไรของมันวะไอ้นี่ <laughs> ผมก็ประมาณนี้แหละครับ เอาสนุกสนานเฮฮา Take Photo ถ่ายไปเรื่อย สวัสดีครับ